สวัสดีครับร้าน denmodefy rayong ครับวันนี้ลูกค้านำรถนิสสัน เอ็น￼วี นะครับมาทำการแก้ไขเรื่องของไฟหน้าข้างขวาขาดนะครับตัวนี้จะเป็นชุดไฟซีนอนแท้นะครับ ก็หลอดไฟหน้าข้างขวาขาดนะครับ โอเคเดี๋ยวดูบรรยากาศการแก้ไขเรื่องของไฟหน้าซ้าย ไฟหน้าขวานะครับของนิสสัน เอ็น￼วี คันนี้กันครับ พูดเนาะ
ละลายนะไม่เคยเจอ
เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะผมสำหรับการแก้ไขเรื่องของหลอดไฟหน้าขวาของนิสสัน เอ็น￼วี คันนี้นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนบัลลาสต์ไปนะครับ ก็เช็คไฟหน่อยนะครับ ขอไฟดีครับ ไฟหน้าครับ ไฟหน้าจะเป็นหลอดไฟซีนอนนะครับ รถเก่าก็นะครับสามารถอัปเกรดได้นะครับ เรื่องของแสงไฟนะครับ ไฟสูงครับ นะครับติดทั้งสองข้างแล้วครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับลูกค้าท่านใดครับที่ อยากทำการติดตั้งชุดไฟซีนอนหรือว่าแก้ไขนะครับว่าเป็นเคยติดตั้งมาแล้วนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะครับ 0991944289 ครับ